นี่นะครับผลงานใหม่ก็ดี บ่หมานปานใด สวัสดีครับผม พออีกนะครับมื้อนี้ กับบ่าวอ๊อฟด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
คนบ่อยหากินหมานพี่น้อง พยายามกุ้งมามื้อนี้ มื้อนี้บ่ถือพี่น้องบ่หมานปานใดมื้อนี้ กุ้งบ่บ่มีเลยคลองนี่ ลองใส่เปลี่ยนคลองใหม่เบิ่งก็ ใส่หาพี่น้องคลองใดถือบ่ถือมื้อนี้บ่ถือได้มื้อนี้ ถือเป็นบางหลัง ทำได้จั่งซี้ก็ถือว่าถือขึ้นนี่ จั่งซี้แหละครับ การหาอยู่หากินก็ได้ก็มีหมานบ่หมานได้บ่ได้นั่นแหละ ก็ เป็นบางมื้อ ถือแหน่บ่ถือแหน่ แต่ว่ามื้อนี้บ่หมานปานใดมื้อนี้ เลี้ยงกุ้งนี่บ่คู่กันหรอกครับถ้ามีนะ เขาเจ้าก็สั่งหลายคนอยู่ หั้นบ่ได้ นี่ดอก ไผสั่งก่อนให้ก่อนล่ะครับ <laughs>
คิวตัว
ตามคิวตามออเดอร์เนาะพี่น้อง
ตัวงามอยู่เกิน
ตัวงามอยู่แต่ว่าหัวอาหารบ่ละลายเด้อพี่น้องกุ้งมันกินบ่หมด เหลือหลายเลยบ่นี่ เราก็สิไปเรียกหัวอาหารออกคือเก่าล่ะ
ได้พอสองสามถุง
<laughs> เพราะว่าสองถุงนี่บ่ได้อยู่ดอก <laughs> สองถุงได้ดอกมั้ง
ตัวงามดีเลย
งามอยู่หั่นบ่หมาน
บอก
นี่ก็จะไปวัด
บอกแล้วแน่ว่าเยนะไปบ่ บอกแล้วเนี่ย
เนาะ
ไปตาด้อย
เยนะจะไปวัด
แล้วข่อยไปยี่นะเอาข้าวต้มมาฝาก
อย่านั่งไปวัดได้ครับวันนี้วันนี้วัดยังก่อน ตายหมด
อือหือตัวใหญ่ครับ
ปลามันตาย ปลามัด
เนี้ย
หายใจบ่ได้
เนี่ย ตัวใหญ่ครับ
เอาอยู่ทางเด็ด มีหูพอดี นี่แหละครับผลงานมื้อนี้ เดี๋ยวเรียก เศษอาหารออกก่อน เรียกหัวอาหารออกก่อน เดี๋ยวจะได้ไปส่งเพิ่น นี่นะครับผลงานใหม่ก็ดี บ่หมานปานใด นี่ว่าสามถุงบ่ <laughs> ใส่บ่ถึก สามถุง เดี๋ยวนี้ก็ ไว้ตำป่นไว้น้องตำใส่บักกอกที่เสียบเนาะ ส่ำนี้ก็อิ่มหรอก บ่กินหลาย ไปครับ เดี๋ยวกุ้งไปส่งกับเจ้ากัน จังไดคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับผม บ่าวอ๊อฟคนใหม่หากินหมาน จังไดก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์หลายๆนะครับ เพื่อนใหม่ก็กดติดตามนะครับเพิ่นเห็นกันเลย สวัสดีครับ ไปครับกุ้งมาส่งกับเจ้ากัน